5 ประโยชน์ของการดื่มน้ำตอนเช้า 1. เสริมภูมิคุ้มกัน การดื่มน้ำทุกๆเช้าเนี่ยจะช่วยสร้างสมดุลให้กับระบบน้ำเหลืองนะ และยังช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของเราให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วย 2. ช่วยขับสารพิษ การดื่มน้ำหลังตื่นนอนเนี่ยในตอนท้องว่างนะจะช่วยขับของเสียในลำไส้ และกระตุ้นลำไส้ด้วย ซึ่งเป็นการช่วยล้างสารพิษที่ตกค้างอยู่ในร่างกายของเรา 3. กระตุ้นการขับถ่าย เมื่อเราดื่มน้ำตอนเช้าไปมากๆเนี่ยน้ำจะไปดันผนังลำไส้นะให้ยืดตัวออก ช่วยในการเคลื่อนตัวของลำไส้ทำให้กากอาหารเนี่ยเคลื่อนที่ได้ดียิ่งขึ้น จึงเป็นการช่วยกระตุ้นให้การขับถ่ายเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วย 4. ลดอาการปวดหัว การดื่มน้ำตอนเช้าเนี่ยจะช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบสมองของเรานะให้ทำงานได้ดียิ่งขึ้น เพิ่มความสดชื่น ช่วยผ่อนคลายความเครียดแล้วก็ลดอาการปวดหัวได้อย่างดีเลย 5. ทำให้ผิวพรรณดูกระจ่างใส การดื่มน้ำตอนท้องว่างเนี่ยตั้งแต่ 500 ซีซีขึ้นไปนะ จะช่วยเพิ่มปริมาณการไหลเวียนของเลือดทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งและดูกระจ่างใส ใครเห็นว่าประโยชน์กดหัวใจเม้นแชร์ให้ด้วยครับ